สวัสดีค่ะ เปิดเสียงด้วยนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอน เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะคุณยิ้ม
สวย สวยเลย ดีใจด้วยก่อนอื่นเลยนะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยที่เรามาเจอกันวันนี้ เพราะว่าเราถูกเรียกสัมภาษณ์งาน private jet ใช่ไหมคะ เป็น
ใช่ค่ะ
งานแรกของเราเลยใช่ไหมที่ถูกเรียกสัมภาษณ์
เป็นงานแรกเลยใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อวานเราเพิ่งเรียนจบกันไปเลยใช่ไหมเพิ่งเราเป็นกลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็โดนเรียกสัมภาษณ์เลยเราต้องบอกก่อนว่าบริษัท
ใช่
private jet อันนี้ base อยู่ที่ตะวันออกกลางอยู่ดูไบนะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างมั่นคงเป็นบริษัทที่ดีมากเลย มีหลาย base ด้วยทั่วโลกนะคะ ก็
ค่ะ
ว่าเป็นก้าวแรกที่สวยงามนะแล้วก็ก่อนอื่นเลยขอให้แนะนำตัวเองก่อนว่าเป็นใครทำงานอะไรอยู่อายุเท่าไรอะไรอย่างนี้ก่อน
ชื่อแอนนะคะอายุ25ปีค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะจะทำดูแลเกี่ยวกับครูต่างชาติอะค่ะใช่ประสบการณ์เกี่ยวกับการบินอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเลยเท่ากับศูนย์
คือไม่ คือไม่เคยเป็นแอร์มาก่อนไม่เคยเป็นแอร์สายพาณิชย์ commercial airline ไม่เคยเลย
ใช่ใช่ค่ะไม่เคยเลย
แล้วก็มา ลงเรียนคอร์สครูแต่ก็โดนเรียกสัมภาษณ์งานแอร์ private jet
ใช่ คือตอนแรกคิดว่าจะโดนเรียกได้วยซ้ำแต่ก็เราก็เออส่งไปก่อนส่งไปก่อนครูยิ้มบอกว่าทำถ้าซีวีพร้อมส่งเลยก็เออส่งไปก่อน
อ่า <laughs> แล้ว CV เป็นไงบ้าง CV สวยครูชอบ CV ของเรามากครูมี
อืม
ความช่วยเหลือในเรื่องของ CV ไหมหมายถึงแนะนำมันมีความแตกต่างในครั้งแรกที่ส่งให้ครูไหมหรือยังไง
อืม คือครูยิ้มอะช่วยเยอะมาก คือตั้งแต่ในคลาสแรกที่เรียนกันคือครูอธิบายแบบละเอียดมากว่าคือแบบเห็นภาพเลยค่ะว่ามันควรจะต้องออกมาเป็นยังไง เป็น mood and tone ยังไง เป็นแนวยังไง ถึงการแต่งตัวทำผมแต่งหน้าที่แบบ detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าสมมติว่าเราทำเองอะเราคงจะแบบนึกไม่ออกว่ามันจะต้องออกมาใน way ไหนอย่างเงี้ยค่ะคือครูยิ้มช่วยเยอะมากๆ ใช่ใช่ทำให้แบบ
เออแล้วเราชอบชอบไหมเราชอบ happy เรา happy กับ CV เราตอนนี้ไหม
ใช่ชอบมากชอบมากค่ะแล้วครูบอกว่าเรื่องรูปก็คือสำคัญมากก็คือแบบว่า รูปก็คือฉันต้องสวยไปก่อน <laughs> อย่างอื่นก็เดี๋ยว
และ การโพสต์ล่ะคือถ้าเกิดไม่ได้มาเรียนกับครูคิดว่าเราจะโพสต์แบบนี้ไหมหรือว่าไง
ไม่คิดว่าเราต้องแบบเป็น
ก็เป็นแบบแอร์ทั่วไปเป็นแบบแนวแอร์ทั่วไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเราได้เรียนคลาสกลุ่มการแนะนำของครูเนี่ยไม่ได้เป็น
เรียบร้อย ใช่ อืม
pattern เดียวกันครูจะดูให้เป็นรายบุคคลว่าแต่ละคนจุดเด่นของเราคือยังไงจุดอ่อนของเราคือยังไงเพื่อนของเราจุดเด่นเขาก็ไม่เหมือนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเหรอ
เหมือน KruYim รู้แบบว่าจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคนอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงจุดเด่นออกมาให้มันแบบว่า unique ในแต่ละคนที่แบบ
เออ
คิดได้ไงอ่ะบางทีแบบว่าคิดไม่ออกเลย
เหรอ
แล้วKruYimแบบคิดได้ไงอ่ะ <laughs> impress
impress เหรอ
ใช่ ใช่
เออ แล้วก็อย่างเรื่องคำถามคำตอบสัมภาษณ์งานอันนี้ก็คือแบบ unique มากเลยไหม
ใช่ใช่ค่ะคือสัมภาษณ์พวกคำถามอะไรเงี้ยเรา ระหว่างเรียนอะเราติวกันมาโดยตลอดอยู่แล้วที่เราจะเรียนแบบพวกเรื่อง catering หรือเรื่องอะไรต่างๆ KruYim แบบพยายามสอดแทรกคำถาม
ตลอด
scenario ต่างๆเข้ามาแบบตลอดเนี้ยค่ะทำให้เราแบบว่าเออเราเข้าใจตั้งทั้งเรื่องที่เรียนแล้วก็คำถามที่ว่าเออถ้าเป็นเรื่องเนี้ยจะประมาณไหนประมาณไหนคือมันได้เรียนอยู่ตลอดเวลาเนี้ยค่ะใช่มันเหมือนก็ซึมซับมาเรื่อยๆเรื่อย
อืม อืมอืมเรียนกลุ่มเห็นไหมว่าเวลาครูแนะนำแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครูสามารถ
ๆใช่
ครูสามารถให้ทุกคนตอบไม่เหมือนกันเลยแต่ตอบแบบดีในแบบของตัวเองในเวอร์ชันของตัวเองได้
ใช่ถูกต้องถูกต้องซึ่งดีมากซึ่งแบบชอบมากค่ะ
หรอ
ดีมาก
เหรอคะอะโอเคแล้วเริ่มยังไงคะคือมารู้จักเพจครูได้ยังไงมารู้จักครูได้ยังไง
ใช่ อืมก็คือจริงๆก็คือเจอครั้งแรกอะในเฟซเลยใน Facebook
อืม
ใช่แล้วเราก็รู้สึก ก็เลยเข้าไปตามในเพจคุณเลยค่ะว่าเออเออมันเป็นยังไงนะไอ้ private jet อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเหมือนเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอะเอาง่ายๆคือรู้จักแต่แบบใส่ commercial ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เลยเข้าไปศึกษาแบบดูคลิปกูยิ้มบ้างดูใน
อืม
YouTube อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็น่าจะทำได้นะเออใช่
อืม นี่ไงวันนี้เราก็ได้เป็นถึงคิวเราแล้วที่ได้ลงคลิปบ้างแล้วใช่ไหม เออแล้วถือว่าเร็วมากด้วยนะหมายถึงว่าเรียนจบเมื่อวานเองแล้วแบบเออโดนเรียกสัมภาษณ์เลยนะคะถือว่าไปได้เร็ว journey ของเราคือเร็วมากนะ แล้วทีนี้คือเราได้เจอกันชั่วโมงแรกก่อนไหมเรามาเจอเราไม่ได้มาคุยกันก่อนไหมหรือว่าตัดสินใจลงเรียนเลยหรือยังไง
เจอเจอค่ะเจอ
เจอก่อนใช่ไหมอ่าในชั่วโมงแรกเนาะ
ลง
intro อ่าแล้วอะไรเป็นตัวให้เป็นตัวทำให้เราตัดสินใจว่าเออเราต้องลงเรียน full course หลังจากที่ได้คุยไป
คือ อืมตั้งแต่ คอร์สเออคลาสแรกที่เรียนใช่ไหมคะเป็น intro อย่างเงี้ย ก็คือใช้เวลา อยู่ประมาณหนึ่งอะในการตัดสินใจใช่ใช่คือจริงๆอะก็อยากลงเลยนะคะแต่ว่าเหมือนช่วงนั้นด้วย
อืม
อะไรต่างๆรู้สึกว่ามัน กลัวจัด schedule อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้แล้วเหมือนเรา มีหลายๆอย่างที่ต้องทำอืมใช่ค่ะก็เลยโอเคโฟกัสว่าฉันแบบว่าต้องการอะไร
อ่า
แบบโฟกัสกับจุดที่เราอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออไปโรงเรียนดีกว่าแล้วคือตั้งประทับใจคุณยิ้มตั้งแต่คาบแรกเลย
อ่า อืม
ที่แบบตั้งแต่คาบแรกก็คือ feedback ต่างๆมันมาแล้วอะคือยังไม่ได้เรียนคลาสเต็มเลยอะ feedback มาแล้ว
<laughs> เออ
เออเรื่องการสัมภาษณ์ interview อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบคือเหมือนครูอยากพยายามรู้จักตัวตนของเราเนาะตั้งแต่คลาสแรกๆเลยอะค่ะว่าเออเรามี mindset ยังไงเราความคิดเราเป็นยังไงนู่นนี่แล้วก็พยายามที่จะปรับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาดูพยายามเข้าใจนักเรียนดีเนาะเออเขาแบบว่าคือเขาไม่ได้ เหมือน encourage ทุกคนอะค่ะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเธอไม่เคยแบบบินมาเธอไม่มีประสบการณ์เธอแบบจะมาได้ไหมหรืออะไรแต่คือครูแบบ ฉีดยาเต็มที่ให้แบบกำลังใจมากเออ
อืมอืม
ทำทำทำได้อย่างเงี้ยทุกคนทำได้ก็เลยรู้สึกว่าเออ ใช่ใช่รู้สึกได้รับพลังงานบวกอะค่ะเออก็เลยแบบว่าเออเอาต้องเอาแล้วแหละ
แล้วมันก็ proof แล้วใช่ไหมว่าแบบเออจากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์บินแอร์ commercial มาด้วยอ่ะ เราไม่เคยมีประสบการณ์บินมาเลยแต่เราโดนเรียกสัมภาษณ์ของ Air Private Jet อ่ะ ว้าวมากแล้วบริษัทเป็นบริษัทที่แบบดีมากๆเลยอะบริษัทเนี้ยถ้าได้งานนะ
ค่ะ อืม
อืมทีนี้ในระหว่างเรียนชอบคลาสไหนมากที่สุด ประทับใจคลาสไหนมากที่สุด
ชอบคลาสไหน อืมจริงๆอ่ะชอบชอบทุกทุกคลาสเลยเอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับแอนเนาะทุกทุกอย่างเป็นเรื่องที่ใหม่มาก
อืม อืม
แต่ว่าที่รู้สึกว่าชอบและว้าวที่สุดละกันเป็น catering ดีกว่าเพราะว่ามันก็เป็น
Catering
เหมือนเรื่องที่สำคัญ ที่สุดในงานชิ้นงานของเราที่ต้องทำด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่แล้วก็รู้ คือเหมือนมีเยอะมากที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะแล้วก็
รายละเอียด detail เยอะไหม
ใช่ใช่ค่ะเยอะมากเยอะแบบ คือถ้าฉันแบบไปหาเองฉันก็คงต้องใช้เวลาแบบเป็นปีหรือเป็นเดือน <laughs> หรือจะหาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามีแบบคนคอยชี้แนะอย่างผู้ยิ้มอย่างเงี้ยที่แบบประสบการณ์คือแบบไม่ต้องพูดถึงคือแบบว่า
อืม อืม
ไว้ใจได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยโอเคเชื่อครูยิ้มพูดอะไรมาคือทุกอย่างเขาผ่านจากประสบการณ์ครูยิ้มมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยแล้วบางอย่างเราก็ว้าวที่แบบอุ๊ยมันมีอันนี้ด้วยหรอมันมีอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเออหลายอย่างที่ครูสอดแทรกขึ้นมามันแบบเออมันทำให้เราว้าวด้วย
อืม อ่า เออ อะแล้วอย่างเรื่อง topic ที่เราชอบคือเรื่อง catering อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบอยู่ต้องมีความรู้เรื่องอาหารถูกไหมมันไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมมันรายละเอียดลงลึกไหมแบบสมมติว่าตอนทำ
ใช่ รายละเอียดมัน
discussion กันอะไรอย่างเงี้ยมันมีรายละเอียด
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วแอนคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเรียนมาถึงตรงเนี้ย บางคนอะไม่แอนไม่รู้นะแต่ว่าถ้าสมมติส่วนตัวแอนอะถ้าสมมติเรียนมาถึงคลาสนี้แล้ว เราจะรู้เลยว่าเราอะเหมาะกับสายอาชีพนี้ไหมอะเราเพราะว่ามัน detail มันเยอะมากๆอะค่ะ แล้วแบบคือเราต้องทำดีด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ดี <laughs> แล้ว detail มันเยอะถ้าเกิดว่าบางคนที่รู้สึกว่าอุ๊ยฉันแบบ ไม่อาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้คือด้วยความที่เราไม่รู้ว่า image ของอาชีพเนี้ยเป็นยังไงอะค่ะพอมาเรียนกับ
อืม
KruYim อะทำให้เราแบบ perspective มันกว้างขึ้นเราได้เห็นอะไรใหม่ๆขึ้นองค์ความรู้มันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบยิ่งสำหรับตัวแอนนะมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเออเราอะเราทำได้แน่นอนแล้วแบบเราชอบอืม
อืม คือมันตอบโจทย์ถูกทางแล้วใช่งานที่
ใช่ใช่ ใช่มันตอบโจทย์
ถ้าได้งานเรา happy ที่จะได้ทำงานนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่คือถึงแม้ว่าคนไม่ได้อยากจะเป็น แอร์ Private Jet เลยนะคะคือ เรียนไปอะได้ความรู้แน่นอนคือไม่ต้องแบบว่าเอามาเฉพาะแค่เรื่องงานอันนี้นะคือมันใช้ได้หมดเลยจริงๆอะใช่ใช่มันใช้ได้หมดเลยอะค่ะ
ในชีวิตประจำวันในอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นการเข้ากับคนสังคมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วตอนที่เรายังเรียนไม่จบแล้วเราโดนเรียกสัมภาษณ์ครูมีส่วน
อืม
support อะไรได้บ้างครูทำตามอย่างที่สัญญาเลยไหมว่าแบบนัดติวให้เลยนอกรอบ
ค่ะก็คือ ตอนที่ได้อีเมลเชิญสัมภาษณ์ยังเหมือนยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำเนาะแล้วแอนก็บอกทาง KruYim ไป KruYim คือนัดเลยค่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์วันไหนคะ
ติวอืม
นัดมาติวเลยค่ะก็คือยังไม่ได้วันสัมภาษณ์ที่แน่นอนด้วยนะคะก็คือติวก่อนติวติวให้ด้วยติวให้ก่อน
<laughs> ติวเตรียมพร้อมอืม
ใช่เตรียมพร้อมไว้ก่อนใช่ใช่คือ KruYim แบบว่า stand by คอยพร้อมพร้อมช่วยตลอด
อ่าอ่าแล้วเดี๋ยวเขา confirm มาแล้วใช่ไหมคะว่านัดอาทิตย์หน้าใช่ไหมหรือว่าไงที่จะสัมภาษณ์
เออใช่ใช่ค่ะ confirm มาแต่ว่าเดี๋ยวspecific วันอะจะบอกอีกทีหนึ่งใช่ใช่
แต่เขาบอกว่าเป็นอาทิตย์หน้าใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยโอเคก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเขา confirm วันและเวลาก็นัดครูเข้ามาเดี๋ยวเรามาติวกันอีก final อีกทีหนึ่งติวนอกรอบกันอีกทีหนึ่งเตรียมความพร้อมเลยเนาะ
ค่ะ
นะคะแล้วโอเคไหมหมายถึงว่าคิดว่าเรียนกับไม่เรียนต่างกันไหมต้องเรียนไหมทำไมต้องเรียนอะถามหน่อย
ต้องเรียนเพราะว่า <laughs> คือถ้าไม่เรียนอะ อย่างที่บอกไปว่าคือเรา no clues เลยอะเราไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลหรือว่าคือจริงๆข้อมูลหาได้แหละอันเชื่อว่าหาได้แต่ว่าคือที่เรามันจะ
อืม
detail ขนาดเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วอะคือมันไม่มีใครมันนั่งบอกแบบขนาดนี้แล้วอะคือครูยิ้มเนี่ยเหมือน
อืม เช่นอะไรเช่น scenario เหรอหรือยังไงนะคะ
ใช่ซึ่ง scenario ด้วยค่ะอย่างการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยอะสมมติ คือถ้าสมมติอย่าง KruYim ถามเวลาเราตอบกันทั่วไปในห้องอะเราก็ตอบโอเคทุกคนคล้ายๆกันซึ่งมันก็จะเป็น pattern ประมาณนี้เนาะแล้วพอ KruYim แบบพูดว่าเอ้ยมันจะตอบอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออคิดคือคิดไม่ได้
มันได้มุมมองมันได้ไอเดีย ใหม่ๆมันทำได้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้มันทำได้แล้วฟังดูมันทำได้สิมันดีสิทำไมเราคิดไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันได้ไอเดียค่ะแบบ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็เรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องแบบว่า อืมเราเรียนเรื่องวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้กันด้วยใช่ไหมคะเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างแบบ เออเกี่ยวกับประเทศทางอาหรับอะไรอย่างเงี้ยที่คุยมุกได้บอกเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ได้เรียนด้วย
อืมแล้วมันสำคัญไหมคิดว่ามันสำคัญไหมแบบพวกเทคนิคต่างๆเล็กๆน้อยๆเทคนิคที่ครูบอก
อืมแล้วถ้า สำคัญ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยประเทศไอ้บริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีเทคนิคที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมไปแล้วถ้าเกิดตอบแบบเนี้ยครูมองว่ามันยังไม่ว้าวแต่ทำยังไงให้มันว้าวหรือเทคนิคแบบเนี้ยมันมี chance ที่จะได้งานสูงมากสำคัญไหม
สำคัญมากสำคัญมากค่ะ คืออย่างที่อันบอกไปแหละว่าบางทีอ่ะเราคิดว่าเราทำแบบเราเตรียมมาดีแล้วที่เราแบบ เออที่เราคิดว่าเออฉันจะพูดนี้นี่นี่นะการสัมภาษณ์เตรียมมาดีแล้วแต่พอพูดให้ครูยิ้มฟังอ่ะครูยิ้มก็จะแบบ มีปรับมีแก้แบบอย่างนี้ดีไหมคะเอาแบบอย่างนี้ดีไหมแบบคือช่วยดึงดึงด้านที่เราแบบมองไม่เห็นเลยอะในมุมของครูยิ้มหรือว่าคนอื่นที่เขาอาจจะเป็นกรรมการอะใช่ค่ะพอครูยิ้มได้ปรับได้พูดอะเราก็ รู้สึกว่าเออมันดีอะมันดีมากเลยแล้วเราก็จะต้องเอามาใช้แน่ๆเอามาใช้แน่ๆ
<laughs> เหรออ่า
ใช่
เหรอ
ใช่แล้วคือถ้าเกิดว่าไม่เรียนอ่ะคือไม่เรียนอ่ะไม่มีทางแบบ รู้ไม่มีทางได้ด้วยเอออาจจะแบบไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่คิดว่า แบบ chance ที่จะเข้ามาอยู่แบบใน industry เนี้ยมันแบบมองไม่เห็นเลยมันยากมากๆอะค่ะใช่คือแบบ
ไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่รู้จะเริ่มยังไงคือแบบเหมือนโอเคเหมือนมันแบบไกลมากมันสูงมากอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่า
อืม
ไม่รู้จะแบบเข้าด้านไหนนะคะพอครูยิ้มก็คือช่วยตั้งแต่
อืม
CV เลยที่บอกเนาะตั้งแต่แรกๆ CV แล้วก็แบบว่าการแต่งตัวนู่นนี่แบบ
แต่งหน้าแต่งหน้าไปบริษัทนี้
mindset perspective ทุกอย่าง
ต้องยังไงอะไรเขาชอบแบบไหนสำคัญไหม
ใช่ใช่ ใช่
เนาะ
สำคัญคือครูรู้แบบครูรู้แต่ละบริษัทเลยอะแบบ detail อย่างเงี้ย <laughs> ว่าเขาจะชอบยังไงอะไรยังไงเราก็เลยแบบว่า
ไปเจอกับใครยังไงจะไปเจอกรรมการกี่คนกรรมการเขาเป็นแนวไหน
โอเค ใช่ เรื่องแบบ ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบว่า สบายใจระดับหนึ่งแบบเราเตรียมได้ในสิ่งที่เขาอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ถามความรู้สึกหน่อยตอนนี้บอกพอโดนเรียกสัมภาษณ์งานรู้สึกไงตื่นเต้นรู้สึกไงบ้างดีใจ
ตื่นดีใจดีใจมากดีใจมากค่ะคือตอนนั้นแบบว่า ไม่แน่ใจอะน่าจะ ประมาณ3 วันอะค่ะ3 หรือ 4 วันที่ส่งซีวีไปแล้วเขาเราได้เมลนี้ตอบกลับมา
การนะโอเค
ใช่ใช่คือไม่คิดว่าแบบจะได้เร็วขนาดนี้ด้วยซ้ำ
เออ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 
ใช่ก็เลยเออดีใจดีใจมากค่ะดีใจมาก
อ๋อเหรอคะโอ้ดีดีมากเลยแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าโดน confirm เมื่อไหร่อะรีบรีบทักเข้ามาเลยนะเพราะว่าครูกลัวว่าคือ private jet อะมันจะเป็นอย่างนี้ยแหละชอบฉุกละหุกชอบแบบบางทีแบบไม่ให้เวลาเยอะเลยอะบางทีแบบ บอกมาวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้สัมภาษณ์เลยอะไรเงี้ยก็มีบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
รู้เมื่อไหร่ทักรีบทักกันเข้ามาเลยนะคือบางทีแบบอาจจะดึกหน่อยก็เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาให้ได้อะเราก็จะต้องมาเตรียมความพร้อมกันเนาะ
บางทีก็แบบ flexible มากอย่างที่แอนติดต่อครูยิ้มไปครั้งที่แล้วใช่ไหมคะว่าเอ้ยเขาจะนัดแบบสัมภาษณ์อาทิตย์นี้แล้วนะคะครูยิ้มแต่คือแบบว่ารอไปแล้วอาทิตย์หนึ่งคือแบบอุ๊ยตายแล้วฉันแบบ ไม่ได้แล้วแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มใจเสียแล้วใช่ไหมเริ่มใจเสียสรุปว่าเขาจะเรียกสัมภาษณ์หรือเปล่าใช่ไหม แล้วพอตอนหลังเขาก็รีบกลับเขาก็ตอบกลับมาจริงๆว่าเขาขอโทษใช่ไหม
แต่คือได้ ใช่ แบบปรึกษา ใช่ไอปรึกษาครูยิ้มว่าเอ้ยครูยิ้มแบบทำไงดีคะแบบว่าเราควรจะส่งเมลไปย้ำไหม
หรือรอดี
กลัวกลัวเออกลัวเขาไม่เห็นหรือว่าเอ๊ะอะไรแต่ครูยิ้มก็คือว่าไม่ต้องค่ะแบบเรื่องปกติค่ะแบบเป็นอย่างนี้แหละ
เรื่องปกติใจเย็นๆค่ะรอก่อนเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ แล้วติดต่อมาจริงๆไม่ติดต่อมาจริงๆครูยิ้มพูดวันนั้นเสร็จปุ๊บโอเคอีก2
เออ
วันติดต่อมาเลย
เออเออเพราะว่ามันครูอยู่ในวงการเนี้ยครูจะรู้ครูรู้เลยว่ามันเขา operate กันยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะไม่ต้อง
อืม
แล้วเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจว่าทำไมครูถึงแนะนำเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
โอเคก็ดีใจด้วยนะดีใจด้วยถือว่าแบบ ถือว่าเร็วเลยแหละเนาะเราโดนเรียกสัมภาษณ์ตั้งแต่ยังเรียนกันไม่จบเลยเมื่อวานเพิ่งเรียนจบกันนะคะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขออวยพรให้โชคดีขออวยพรให้ทุกอย่างแบบว่าผ่าน smooth นะแล้วขอให้ finally เราได้งานนี้เพราะงานนี้
อืม
เป็นงานที่แบบ มั่นคงแล้วดูไบแล้วเป็นบริษัทที่แบบมีหลาย base มากนะคะจะ happy จะมีความสุขและจะได้เอาความรู้ที่เรียนมาได้ไปใช้งานจริงๆ catering ทุกอย่างได้เอาไปใช้จริงเลยนะและอย่างที่ครูบอกว่าครูไม่เคยทิ้งนะคะถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือได้ครูเต็มที่และยินดีมากๆเนาะ โอเคก็ก่อนจบอยากจะให้ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยไหมว่าแบบว่าเออมีให้กำลังใจเพื่อนๆไหมหรือยังไงเราอยากจะพูดอะไรไหมนะเชิญค่ะ
ได้ ก็สำหรับเพื่อนๆคนอื่นนะคะที่อาจจะมีฝันเหมือนกับแอนเนาะเหมือนกับเราอย่างเงี้ยก็คืออยากให้ทุกคน
อืม
แบบตั้งใจทำแล้วก็แบบเชื่อมั่นในตัวเองอะเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนที่ครูหยิมบอกตลอดว่าเออเราแบบอย่าดูถูกตัวเองนะเราแบบทุกคนทำได้ทุกคนเป็นได้หมดคือเราไม่แบบไม่ดูถูกตัวเองครูยิ้มเปลี่ยน mindset
คือเรามีคือเรามีดีในแบบฉบับของเราไม่ต้องไปก๊อปปี้เพื่อนเลยไม่ต้องไปพยายามเป็นคนอื่นเลยเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ best ที่สุดของเราถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะคืออยากให้ทุกคนก็คือถ้ามีฝันก็คือทำตามความฝันเลยค่ะก่อนที่ทุกอย่าง <laughs> มันจะสายเกินไป
อ่าฮะ
ใช่แล้วคือถ้ามาเจอครูยิ้มคือ ไม่ต้องห่วงคือ number one แน่นอน
เรา
ใช่ใช่คือแบบว่าขอบคุณมากที่แบบว่า
ขอบคุณ
คือ ให้มาแบบว่าเจออะไรใหม่ๆแล้วก็มาถึงตรงจุดนี้ที่แบบว่าเออเราได้มีโอกาส เขาเรียกเรา ไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยซึ่งคือ
เปิดโอกาสให้
ใช่ใช่สำหรับเราก็รู้สึก
ขนาดแบบเราไม่เคยมีประสบการณ์บินมาก่อนถูกไหม
ใช่
เราแบบ
ใช่
ภูมิใจมาก
รู้สึกว่าเก้าที่โอเคยิ่งใหญ่ สำหรับเราแล้วแหละตอนเนี้ย
อืมครูบอกเลยว่าจริงๆมีหลายคนมากมีหลายคนมากที่ไม่เคยมีประสบการณ์บินมาก่อนแล้วได้งาน
ใช่ใช่
Air Private Jet แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนคนคนนั้นก็ต้องมีคุณสมบัติเด่นในการที่เป็น Air Private Jet ที่ดีซึ่งคุณแอนมีหลากหลายข้อมากเลยที่ในการเป็น Air Private Jet ที่ดีอยู่มีหลายข้อมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เต็มที่นะคะและครูก็จะอยู่เป็นคอย support เป็นกำลังใจให้เสมอนะไม่ต้องห่วงนะคะโอเคขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะคะ
ได้
คอนเมื่อไหร่นัดกันมาเลยนะขอบคุณนะคะโชคดีนะคุณแอนนะโอเค
ได้ค่ะคุณ ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่ะ